สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวด่วนข่าวเดือดสู่ฟังเลยนะครับพี่น้องเรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ปู่วียอมรับ คนแห่ลาออกจริง ไม่เกี่ยวกับคอปเตอร์ แต่เป็นเพราะสาเหตุนี้ ป๊าดสาเหตุอีหยังน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะ สืบเนื่องมาจากประเด็นดราม่าเนาะครับพี่น้องที่มีเพจข่าวช่องข่าวนะครับและก็หลายๆเพจนะครับที่ได้ไป ลงข่าวนะครับว่า ตกใจนะครับว่า วงศิลปินภูไทยนะครับพี่น้องหรือว่าของทางพ่อวีเนี่ยนะครับของปู่วีเนี่ยนะครับว่าเพิ่งออกงานได้เดือนเดียวนะครับหลังจากมีการออกเงินให้กับศิลปินนะครับหรือว่าจ่ายเงินนั่นแหละครับพี่น้องนะครับหลังจากมีการได้รับเงินแล้วคนคือแห่ลาออกหลายแท้เป็นเพราะอีหยังเป็นเพราะเงินหน่อย นะครับงานหน่อยหรือว่าจังใดหรือว่าค่าตัวมันหน่อยไปประมาณเนี่ยครับพี่น้อง จนปู่วีนะครับล่าสุดนะครับวันนี้เลยนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาปู่วีเพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดมาชี้แจงถึงสาเหตุนี้ว่ามีคนลาออกจริงพี่น้องนะครับแต่สาเหตุเป็นเพราะอีหยังนะครับสาเหตุเอาตรงๆพี่น้องเลี้ยงน้องคอปเตอร์ก็คือบ่บ่ได้เกี่ยวกับน้องคอปเตอร์อยู่แล้วครับพี่น้องนะครับเพราะว่าก็มี เอฟ ซี หลายๆคนนะครับนะครับไปคอมเมนต์นะครับไปตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะรับน้องคอปเตอร์เข้ามาคนเลยลาออกแน่ๆเลยจังสั่นจังซี่พี่น้องเอาตรงๆเด้อครับเรื่องนี้บ่เกี่ยวกับน้องคอปเตอร์นะครับทางปู่วีเพิ่นบอกว่าแบบนี้ครับสาเหตุนะครับก็คือว่า ตอนเปิดฤดูกาลสิมีการประชุมมีการพูดคุยกันแล้วว่า สิมีการเล่นนะครับ อ่าเล่นเป็นการไปเปิดวิกแบบนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งสิไปเปิดวิกนะครับกับในแต่ละปีในทุกๆปีนะครับก็ซื้อสีสีมีงานแบบนี้อยู่แล้วนอกจากก้อนที่สิเป็นงานที่สิไปเล่นให้เจ้าภาพจ้างไว้แบบนะครับพี่น้องซึ่งงานที่ไปเล่นแบบเปิดวิกนะครับบ้านเราก็คือไปอ้อมผ่านนั่นแหละครับพี่น้องนะครับปีนี้มีอยู่ประมาณสิบเอ็ดงานซึ่งปู่วีแล้วก็บอกว่างานที่ไปเล่นไปออกวิกนะครับบ่ได้ค่าตัวเต็ม นะครับเสียค่าตัว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้พี่น้องนะครับแล้วก้อนสี่สิบไปเล่นนะครับก็มีการลงมติกันนะครับบ่ได้ให้ยกมือนะครับปู่วีบอกว่าให้เป็นการเขียนกระดาษนะครับผู้ใดไปหรือบ่ไปให้แสดงความคิดเห็นแล้วก็หยอดกระดาษไปโดยบ่ต้องเขียนชื่อประมาณเนี่ยครับผลสรุปออกมานะครับมีแปดคนที่บ่ไปนะครับเพราะฉะนั้น นะครับตามมติแล้วเสียงส่วนหลายก็คือเพิ่นก็เลยต้องไปเล่นเปิดวิกนะครับมีประมาณสิบเอ็ดงานแต่ว่า พอเล่นสิทธิ์มันบ่ครับพี่น้องบัดที่เนี่ยพอเงินเดือนออกแน่นอนล่ะครับค่าตัวได้บ่เต็มได้แค่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับบัดที่นี้พอเงินออกบางคนก็ได้หน่อย เพราะว่าต้องถือหักอีกจากเงินที่แบ่งไปประมาณเนี่ยครับก็เลยเฮ็ดให้หลายๆคนนะครับอาจสิบ่พอใจประมาณนี้ครับหลักๆเลยมาจากเรื่องเงินนะครับพี่น้องซึ่งปู่วีเราบอกว่าที่ให้ค่าตัว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะงานที่ไปเล่นเปิดวีคแต่ว่างานที่เจ้าภาพจ้างไว้นะครับอันนั้นเพิ่นจ่ายเต็มอยู่แล้วนะครับจ่ายเต็มได้ได้เต็มๆอยู่แล้วนะครับซึ่งงานแบบนี้ก็มีทุกปีอยู่แล้วมันเป็นกฎ นะครับเป็นข้อตกลงประมาณนี้พี่น้องสรุปเลยนะครับ สั้นๆนะครับเหตุผลที่มีคนลาออกนะครับกับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละครับพี่น้องนะครับบ่ได้เกี่ยวกับทางน้องคอปเตอร์เด้อครับผมนะครับประมาณนี้นะครับหลังจากที่ได้รับเงินนะครับพอเงินออกแล้วนะครับบางคนก็รู้สึกว่าได้หน่อยโพดประมาณเนี่ยครับซึ่งทางปู่วีแล้วก็บ่ได้ห้ามนะครับว่าถ้าผู้ใดสิลงผู้ใดสิออกอะ ตามใจเด้อลูกประมาณนี้นะครับที่เพิ่นได้ออกมาอธิบายเนาะครับประมาณนี้เด้อครับพี่น้องผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ หลังจากประเด็นดราม่านะครับทำไมคุณถึงแห่ลาออกจากวงศิลปอ่าครับวงศิลปินผู้ไทยหลายแท้นะครับปู่วีเราก็ได้ออกมาอธิบายนะครับสาเหตุโดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ